อันนี้เป็นผัดกะเพราทูน่านะคะ นี่นะคะ เราก็อยากกินเนาะกะเพราทูน่าก็อร่อยนะคะ ก็หอมๆเลยนะคะ ใครอยากทานก็ตามมากินได้เหมือนกันนะคะ นี่นะคะเขาก็ทำเสร็จเรียบร้อยนะกะเพราทูน่าสดนะคะ เนื้อทูน่านะคะ เราก็ซื้อพวก เนื้อทูน่าสดมาเนาะแล้วก็หั่นเป็นชิ้นแล้วก็ผัดกะเพราเหมือนทั่วๆไปนะคะ นี่เนาะแต่เราไม่ได้ทำขั้นตอนที่ เราผัดนะคะเราถ่ายตอนที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่น่ากินมากเลยค่ะ ก็ถ้าใครชอบยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ วันนี้ใครหิว ทูน่าผัดกะเพราก็ตามมากินด้วยกันนะคะ ก็เผ็ดเผ็ดอยากกินอะไรที่มันเผ็ดๆหลายวันแล้วเนาะก็ตามมาด้วยเมนูนี้นะคะยังไงก็ มากินด้วยกันนะคะ <laughs> ยั่วๆน้ำลายนะคะ พอดีกะเพรา มันไม่มีเราก็ใช้โหระพาแทนได้นะคะ เป็นกะเพราเขาก็จะเรียกกะเพราฝรั่งกันนะคะนะ นี่นะคะก็เป็นเมนูที่เราอยากกินอีกหนึ่งเมนู แต่ว่าเน้นเผ็ดจริงๆนะคะ เนี่ยใส่พริกเพิ่มอีกนะคะ ก็เป็นกะเพรา เราใช้โหระพาแทนแล้วก็ เราจะใส่หัวหอมด้วย บางร้านน่ะสังเกตดูไหมบางร้านเขาก็จะใส่ เขาเรียกอะไร ถั่วฝักยาวเนาะแต่ถ้าใครมีก็สามารถใส่ได้เหมือนกันนะคะ แต่เราไม่มีเราก็ใส่แค่หัวหอมใหญ่แทนได้นะคะ ก็ต้านหวัดได้ด้วยเนาะพวกหอมพวกกระเทียมอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันก็เป็น สมุนไพรไทยอยู่แล้วเนาะนี่นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ฝากกันไว้แค่นี้นะคะ เราก็จะไปลงมือกินก่อนนะคะ เห็นไหมแซ่บๆเลยค่ะ ก็ซื้อทูน่ามาเยอะเนาะก็เลยทำกินอีกเมนูนึงนะคะ ก็ยังไงก็อย่าลืมช่องเล็กๆ ช่องนี้เหมือนเดิมนะคะ ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะเนาะก็ วันนี้การก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วค่อยพบกัน คลิปหน้านะคะ คลิปนี้การก็ขอตัวไปก่อน บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย